Happy birthday Hap
Happy birthday to
มามามาอ่ะพี่ป๊อปนุกฝากถือหน่อย ว่านุกอยากจะให้ปายเป็นส่วนหนึ่งในการเป่าทุกเวทีเลย เป่านี้ เป่านี้ผมเป่านี้ อ่าสุขสันต์วันเกิดลุงหน้า แอดมินแอร์บ้านธนดลจากโรงพยาบาลธนดล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่าเอาคุณไปคุณเป่านี้เอาคุณชอบกินหมู ครับ สาธุ
ขอบคุณหลาย ๆ
มันมันยับเลยผมอ่านบ่ได้แล้วนี่ไปอันนี้นี่ไป ไป ไปไปคุณมาเป่าหมีภูที่ผมชอบนี่ ขอบคุณครับ